สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ วันนี้หัวข้อที่ผมนึก ผมจะนึกหัวข้อไม่ค่อยออก แต่ว่ารู้ว่าจะพูดอะไร เออ แต่ไม่รู้จะตั้งชื่อหัวข้อว่าอะไร เดี๋ยวขอใช้เวลาแป๊บนึง คือมันเอาเกี่ยวกับว่าความเปลี่ยนแปลงในชีวิต กะ เอ้ย ความเปลี่ยนแปลงของอะไรวะ ของไลฟ์สไตล์ อะไรอย่างงี้ดีกว่า เออ นะครับ มันจะเป็น อาจจะเล่าเรื่องชีวิตนู่นนี่นั่นตามสไตล์ผมแหละ ผมมาเล่านู่นนี่นั่นอยู่แล้ว ไม่มีการตัดต่อเหมือนเดิม ขี้เกียจนะ คือใครดูช่องผมมาเนี่ย ผมก็จะเมื่อก่อนน่ะอาจจะตัดต่ออยู่ แต่เดี๋ยวเนี้ยไม่อยากทำอะไรแล้วนะ คือมันปล่อย ปล่อยอะ ช่างมันใครจะดู ใครจะทำอะไรนะครับ อันนี้ผมก็มาบันทึกภาพเก่าๆเลย ก็เลย เออ มา เดี๋ยว ย้อนความกันหน่อยมา ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย จะบอกว่า ไลฟ์สไตล์หรือการฟังเพลงอะไรเงี้ย ผมจะเป็นสากลซะส่วนใหญ่นะ จะเป็นฝรั่ง เป็นพวกยุค เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สองพัน เนี่ย เออ เพลงสากลเลย คือจะไม่เอาเพลงไทยหรืออะไรเลย มี มีอยู่แต่มันน้อย อ่า มีอยู่แต่มันน้อยนะครับ ใน playlist นี่จะมีแต่เพลงสากลนะครับ ซะส่วนใหญ่นะ อาจจะมาจากหนังบ้าง สื่อหนัง สื่อตัวอย่างของหนัง เอ่อ เมื่อก่อนจะ จะชอบ ไม่รู้ใครเป็นไหม เมื่อก่อนคิดว่าไม่น่ามีคนจะชอบแบบนี้นะ แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวนี้มันโลกกว้างแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีคนชอบแบบเดียวกับผมเยอะ อาจจะมีชอบมากกว่าเดิมอีก ชอบมากกว่าผมอีก อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาพูดแบบทางการ เอ้ย ไอ้นู่นนี่นั่นมันถูกต้อง แต่ว่าไลฟ์สไตล์มันเปลี่ยนไปได้นะ เมื่อก่อนผมบอกตรงพวกเพลงคาราบาวหรือว่าเพลงแบบเสกโลโซเนี่ยจะไม่ค่อยฟัง หรือไม่ ไม่ฟังเลยนะครับ จะฟังเป็นแนวนั้นซะส่วนใหญ่ คือไม่ค่อยอยากเปิดรับความอะไรใหม่ๆอ่ะ เมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ทีนี้เนี่ย เมื่อผมไปอยู่ในสภาวะสังคมที่เป็นทหารนะครับ ตอน ตอนประมาณช่วงปีแรกๆมันก็ยัง ยัง ยังไม่เท่าไหร่ ผมยังชอบอะไรที่แบบ เออ ยังชอบอยู่ อาจจะมีแวบไปฟังนิดหน่อยเพลงไทยนะครับ นิดหน่อย ไม่เยอะมาก พอเข้าสังคมได้ ฟังนิดๆหน่อยๆ แต่พอปีที่สองเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มแบบ เออ มันเริ่มเหมิด เหมิด เขาเรียกอะไร ผม มันเริ่มแบบ เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงอะ เออ อาจจะฟังเพลงแบบเนี่ยวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนผม ผมไม่ค่อยตามพวกคนที่อายุรุ่นเดียวกันเท่าไหร่นะ บอกตรง เพราะว่าเพื่อนมีน้อยมากเลยเมื่อก่อน แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องที่จะมีด้วยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจุดที่อยู่อ่ะ มันก็โอเคแล้ว ถึงมันจะเหงาแต่มัน มัน มันรู้สึกไม่ไปวุ่นวายกับใคร อะไรยังไง ถึงเขาอยากต้องการเรา แต่เราแบบ เราก็อยู่ได้ในแบบของเราอ่ะ อ่า นะครับ แล้วก็ ต่อมา พอปีที่สองช่วงปลายปลายปีอ่ะของการเป็นทหารนะผมเริ่มฟังเพลงอะไรใหม่ๆมากขึ้น ซึ่ง ที่บ้านก็น่าจะเห็นผมความเปลี่ยนแปลงมากกว่า กว่าใครๆอะนะ เพราะว่าตอนที่ผมเป็นทหารผมไม่ค่อยได้เปิดอะไรแบบ อะไรคนอื่นฟังอะไรนะ ก็จะอยู่เงียบๆของผมแหละตามสไตล์ ถึงแม้เราพยายามผมพยายามจะเป็นคนที่เป็นคนพูดมาก เออ คนเข้าสังคมคุยเก่งนู่นนั่น แต่ว่า สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาเป็นตัวตนของเราที่เราเป็น original ของเราอะ คือเราเงียบๆของเราอยู่แบบ เงียบๆอยู่แบบกับคนที่แบบชอบอะไรคล้ายๆกันอะ เออ เออ ติ๋มอะ เออ ติ๋มไหม ติ๋มนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางมุมผมก็กวนตีนไง เออ แล้วก็ พอเนี่ย พอมันจบสังคมทหารไปปุ๊บ แล้วผมกลับมาเรียนต่อเนี่ย ของกศนเนี่ย มันก็เริ่ม มันก็เป็นอีก อีก อีกโลกหนึ่งเลยนะ มันเพราะว่ามันแบบ เอาถึงการแต่งตัวนะ การแต่งตัวของผมเนี่ยคือแบบ คือคนแต่งตัวไม่เป็นนะ บอก บอกตรงๆ ผมแต่งตัวไม่เป็น ไม่เก่ง ไม่เป็นวัยรุ่นหรืออะไรเลย ไอ้แว่นเนี่ยไม่เคยจะใส่ ไอ้เสื้อขาวเนี่ย คืออะไร ไอ้เสื้อขาวไม่ใส่ ใส่เสื้อดำอย่างเดียว เมื่อก่อนไม่มีไลฟ์สไตล์อะไรเลยนะ เทสดงเทสดี ฟอร์มชง ฟอร์มช่างไม่มีหรอกนะ คือมันจะเป็นแบบเพียวๆเลย เสื้อกางเกงยีน เดฟ แค่นั้นมันไม่มีอะไรเลย รองเท้าผ้าใบแค่นั้น มันไม่มี ไม่มีอะไรแบบโดดเด่นอ่ะ เออ อันนี้เราเหมือนแบบ พอเราอยู่กับพวกเด็กวัยรุ่นมากเกิน พอเราอยู่ในสังคมกศน เราก็มีเพื่อนรู้จักนู่นนี่นั่น มัน มันก็เปลี่ยนเราไปนะ เนี่ยผมมาย้อนดูรูปเก่าๆ ผมในตอนนั้นกับตอนนี้ก็แต่งตัวคนละสไตล์กันเลยนะ พยายามแบบหาอะไรใหม่ๆ เออ พยายามทดลองอะไรใหม่ๆนะครับ ไม่ได้ว่ามันดีหรอก แต่ว่าขอได้ลองหน่อย อ่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ เออ นะครับ มันก็เปลี่ยนแปลงสภาพสังคมหรืออะไรเงี้ย เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ความชอบไลฟ์สไตล์เพลง เพลงนี้เขาฟังแบบวัยรุ่นมากขึ้นนะ อันนี้ฟังแบบรุ่นน้องพวก รุ่นน้อง น้องชายน้องสาวผมมันก็ฟังแบบ วัยรุ่นหน่อยอ่ะ เออ วัยรุ่นหน่อย อะไรวะ วงอะไร Only Monday ใช่ไหม เออ Only Monday พวก Three Man Down พวก Cocktail อะไรเงี้ย Cocktail มันก็แบบเก่าแล้วเนาะ พูดถึงอะ เออ มันก็แบบทำให้เราแบบ เออ ไอ้เหี้ยเราเหมือนแบบ ย้อนวัยอีกครั้งอะ เหมือนเราแบบ สิบเจ็ด สิบแปด อีกครั้งเลยอะ ทั้งทั้งที่เราตอนนั้น เราแม่งดูแก่กว่าตอนนี้ เออ อันนี้ผมพูดอวยตัวเองสัสๆเลยนะ คือแบบมีคนแบบ รุ่นน้องมาบอกว่า ไอ้เหี้ยมัน สิบแปด สิบเก้า อยู่เลย เพราะว่าผมไปอยู่กับ กับคนอายุเท่าๆนั้นไง มันเลยคิดว่าผมอายุเท่านั้น ไม่มีข้อดีข้อเสียนะ ก็หลายคนแล้วนะแซวว่าผมว่า ดูเด็ก ดูเด็กกว่าเมื่อก่อน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้แม่ง แต่จะมีคนที่มันรู้แบบ รู้แบบว่าผมอายุเท่าไหร่อ่ะมันจะ มันจะแซวผม มันจะแซวผมว่าแก่กว่านั้นไอ้เหี้ยมันตีน ช่างมันแล้วก็ ไอ้ช่วงที่ปลดทหารมาแรกๆผมผมผมก็เป็นคนแบบพยายามแบบเอ้ยไม่ใช่ตัวผมอะก็แบบ ทดลองทำอะไรไปเรื่อย เออ มันก็ดีนะพอมานึกดูมันก็ไอ้เหี้ยกูก็ผ่านมาแบบ อย่างน้อยกูก็ได้ลองอะวะตอนนั้น ก็ดีก็รู้สึกว่าเออได้ลองผิดลองถูกจนตัวเป็นตัวกูในปัจจุบันนี่แหละ นะครับ มันก็ไม่ได้ว่าดีนะผมว่าอาจจะยังไม่ลงรอยยังไม่ลงล็อก แต่ผมว่ามันก็เป็นเนี่ยทำให้เรา ทำให้ผมแบบมาอยู่ถึงจุดนี้ทำให้ผมมาถ่ายวิดีโอตัวนี้นะครับ ด้วยอะไรหลายๆอย่างปัจจัยองค์ประกอบทุกอย่างนะครับที่อยู่ในห้อง เมื่อก่อนห้องมันก็ไม่เป็นอย่างนี้ที่ผมทำมา ที่ผมเลือกตัวเลือกทั้งหมดในชีวิต มันส่งผมให้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วพูดวิดีโอนี้นะครับ ก็ลองคิดดูอ่ะไอ้โต๊ะนี้ผมก็ทำกับพ่อ ไฟก็สั่งจาก Shopee ถ้าผมไม่ซื้ออะไรมามันก็ไม่เกิดอะไรพวกนี้คุณลองไปดูคลิปเก่าๆในช่องผมอ่ะมัน คือมันไม่มีการพัฒนาชีวิตอะไรที่มันก้าวหน้าเลยนะ คือจะเป็นคนที่นั่ง พูดรีวิวหนังนู่นนี่นั่น พยายามนะมันพยายามจะหา ไอ้เขาเรียกอะไร พัฒนาตัวเองแต่ว่ามันยังอยู่ใน ขีดจำกัดของมันตอนนั้นณตอนนั้นนะ ด้วยตอนนั้นที่มันยังขี่ผมผมผมบอกตรงว่าขี่มอไซค์ยังไม่ได้นะ ขี่มอไซค์ไม่เป็นเลยแหละมาบอกเพราะว่าไม่กล้านู่นนี่นั่นด้วยหลายอย่าง เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเป็นคน ที่ ชอบอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยเมื่อก่อนนะนะ ถ้าใครเห็นผมเมื่อก่อนจะแบบ ก็ผ่านมาแบบหลายอย่างอยู่นะแบบกว่าจะมันอยู่ตรงเนี้ย นะครับกว่าจะมีเก้าอี้นี้ได้ก็ต้องออกไปซื้อข้างนอกที่ดูโฮมมันก็กว่าจะมาประกอบกันกลายเป็นคลิปนี้ที่คุณดูนะครับมันก็ผมไม่ได้บอกว่ามันมีค่าอะไรหรอกมากหรอกแต่ว่า ลองคิดดูสิ่งที่หล่อหลอมให้ตัวเราเป็นเราอ่ะ มันมาจากหลายๆอย่างควรจะมาเป็น ที่มาพูดในคลิปนี้นะครับ ไอ้เหี้ยหรือว่าผมคิดมากไปก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการ อัดคลิปอย่างเงี้ยอัดคลิประบายอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือน เหมือนได้ระบายแล้วมันแบบ สบายใจขึ้นมากๆเลยนะ กว่าจะอะไรหล่อหลอมให้เป็นตัวผมนะครับ เมื่อก่อนผมบอกตรง ผมปลดทหารมาผมแม่งโคตรเบียวเลย เออ กูเบียวการเป็นทหารเลยนะ กูพูดอวด อวดเฮ้ย ผมเป็นทหารมาก่อน นี่เหี้ย แบบกู กูไปเรียนกศนไอ้เหี้ย กู กูเป็นทหารมาก่อน <chuckles> แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเกียรติมัน มัน <chuckles> ไม่ได้มีเกียรติอะไรขนาดนั้นแล้วอะ เออ ผมเฉยๆแล้วอะ เพราะว่ามันมีคนอื่นก็มาเหมือนกัน มันก็เริ่มแบบ เออ กูไม่พูดก็ได้เดี๋ยวนี้ ผมก็เลยเงียบๆไปแล้วนะ บางอย่างเราก็ไม่ต้องพูดออกมาเยอะก็ได้นะ อันนี้ผมว่าถึงตัวผมเองอะ อืม ผมรู้สึกว่า ไม่ต้องพูดก็ได้ เงียบ เลือกที่เป็นคนเงียบขึ้นกว่า กว่าเมื่อก่อนนะนะ เบียวเบียวมากเลยเมื่อก่อน เป็นคนแบบเบียวการเป็นทหารมาก เพราะว่ามัน มัน มันเป็นแบบสิ่งเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่นะ สำหรับผมอะนะ เดี๋ยวผมต้องทำคลิปแบ่งเป็นคลิปที่สองแล้วล่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาว่ากันอีก อี พี ต่อไป เดี๋ยวจะเป็นเกี่ยวกับอะไรในชีวิตนะครับ ยังไม่นอนหรอก ใครมาดูก็ ก็น่าจะรู้ตัวตนผมนะ ว่าเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง จากคลิปหลายๆอย่างที่เคยทำไปนะ โอเคครับ